จมเด้อ
แสบตามากครับเลด เขาเรียกว่าเลดอะไรนะนี่ เลด mirror ใช่ไหม
เลย
เงาแวบเลยครับพี่น้องหมายป้ายแดงครับ2022ครับ สำหรับรถเกี่ยวข้าวของค่ายศักดิ์สุพรรณนะครับพี่น้อง คันนี้ลงจอดเมื่อ2 วัน 3 วันที่แล้วนะครับเมื่อประมาณวันที่8ใช่ไหม วันที่8นะครับ หมายป้ายแดงจากค่ายศักดิ์สุพรรณนะครับปีนี้เป็น ตัวใหม่ล่าสุดครับ ฤดูกาล2 ปี 2022 นะครับ คันนี้ก็ มาประจำการอยู่ที่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอยู่กับทีมงานช.ทวีโชคพาณิชย์แม่นบ่
แม่นแล้ว
<laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนทุกท่านครับอยู่กับผมมงคลซาวดัมซิ่งไทยแลนด์นะครับ ทักทายพี่น้องชาวเพจ Facebook ด้วยครับผม มงคลซาวดัมซิ่งไทยแลนด์ครับเข้ามาแล้วอย่าลืมครับคนละ1แชร์1ไลค์1 Subscribe ให้กับ ช่อง YouTube และก็เพจ Facebook ของกระผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาพี่น้อง FC นะครับชาวรถเกี่ยว มา เดินชมนะครับ ศักดิ์สุพรรณ ตัว 2022 นะครับ อู่นี้นี่ได้ข่าวว่าช่วงนี้นี่ยอดขายทะลุเป้าครับ <laughs> ทะลุทะลวงไปแล้วครับพี่น้องตอนนี้นะครับสำหรับค่ายศักดิ์สุพรรณการช่างนะครับ
แต่รู้สึกว่ามัน คุณเก่า
ตอนนี้ก็ ไหน มาเป็นพรีเซนเตอร์ผมหน่อยวะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> โอ้โชเฟอร์นี่ เอาเดี๋ยวเป็นพรีเซนเตอร์ผมหน่อยมันคันนี้มันราคาอะไรยังไงสเปคเท่าไหร่ครับ
ราคา1,850,000
เอาตัวนี้1,850,000
ครับ
1,850,000 1,850,000 บาทใช่ไหมสเปคอะไรบ้างครับเสี่ยจ๋า
ครับ อะไรนี่
เริ่มเดี๋ยว
โซ่ไม้ป่องเราเริ่มไม้ป่อง
อ๋อชุดช่วงล่างนี่ใช่ไหมครับ
ครับ จะเดิน 200
เดี๋ยวพาจะดูครับ ก็จะเป็นตัวเดิน200นะครับ ตัวเดิน200โซ่จะเป็นของแมงป่องใช่ไหมครับ
ครับ
โรลเลอร์ก็แมงป่อง
ไม่ป่อง
นะครับ ตัวนี้โซ่กี่ข้อครับนี่
ประมาณ48 48ข้อ
48
แนะนำ20
ล้อนำ20
29
อ๋อตัวอะไรนะ
โอเค
พ็อกเก็ต
29ไฟ
29ฟัน ใบแท็กกว้าง
80
80นะครับ นี่ครับช่วงล่าง
มอเตอร์โค90
มอเตอร์เป็นโค90นะครับ ตัวเดินก็200
33
ปั๊ม23
เครื่องเก็บไฟ
ปั๊มเป็นปั๊มไดกินใช่ไหมครับ
ใหม่
ไดกิน23เป็นปั๊มเดี่ยวครับพี่น้อง ปั๊มแยก นะครับ ส่วนเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ก็จะเป็น
เก็บไฟ
J5 หรือว่า รหัสก็ JO8C นะครับ JO 8C C1 อ๋อแต่ตัวนี้เป็น J5 ใช่ไหมครับ J5 นี่200เท่าไหร่206ไหม
26
260 J5 นะครับ คันนี้จบมาที่1,850,000 1,850,000 บาทครับ ฤดูกาลนี้นี่เสี่ยแจ็คกับเสี่ยจา จัดเต็มแน่นอนครับ ปีนี้ได้ขึ้นรถใหม่แล้วป้ายแดงเลย
ครับผม
<laughs> ปีที่แล้วนี่เสี่ยแจ็คกับเสี่ยจานู่นครับ ขึ้นเจ้า ศักดิ์เหมือนกันนะแต่ศักดิ์พัฒนาครับ <laughs> ขายครับขายคันนี้อ่ะ เดี๋ยวค่อยไปดูอีกคลิปครับผมขายนะครับคันนี้ราคาเบาๆครับ
วิ่งดับมือให้ ไปมือให้ทำไง
นี่ครับสเปคก็JO 8C J5 แล้วก็ปั๊มไดกิน23นะครับ ตัวเดิน200นะครับ โซ่48ข้อใบแท็กกว้าง80เซน อุ้มกี่ตันครับ
2 ตัน 5
2 ตัน 5นะครับ อุ้มอยู่ที่2 ตัน 5ครับ พอจะทราบน้ำหนักรถไหมครับว่ามันประมาณกี่ตัน รู้ไหม
น่าจะ9 ตันเนี่ย 9 ตัน 9 ตัน
9 ตันเลยนะ
9 ตัน 5เลย
9 ตัน 5ตัวนี้ปากกว้างกี่เมตรครับเสีย3 เมตร เดี๋ยวพาชมด้านปากครับ โอ้แต่คอเขายกสูงมากเลยนะ เดินมุดสบายเลยนะนี่ <laughs> นี่ครับ ตัวนี้กว้าง3 เมตรครับพี่น้องปาก ศักดิ์สุพรรณนี่ก็จะเป็นเลดเรียกได้ว่าเลดทั้งคันเลยเนาะ เลดทั้งคันครับ แม้ว่า ลูกดาว ใช่ไหมเรียกถูกไหมนี่ผมอะ <laughs> ไม่ถูกก็ขออภัยด้วยพี่น้อง ลูกดาวกวักชุดกวักนี่ก็จะเป็นเลดนะครับตัวแขนก็เลดนะครับ ตัวปากก็เลดนะครับ ก็พูดได้ว่าเลดทั้งคันครับก็จะเป็นเหล็กแค่ชุดเฟรม แล้วก็ โครงสร้างนะครับที่จะเป็นเหล็กนะครับ นอกนั้นก็เลดนะครับ นี่ครับช่วงล่างนะครับ ตัว 2022 นี่ก็ ขนาดอุ้มอยู่ที่2 ตัน 5 นะครับ
เอาใจห้อยเลย พอโจรสวัสดีเนาะ
<laughs> หนีกี่มันทายตัวเองไหม
อ้าวสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับ
เสียนุ้ยโอ้โห จัดไป
เดี๋ยว จอดคู่กับศักดิ์หน่อยเดี๋ยวค่อย
จอดคู่กับศักดิ์บ่
ถอยออกมา
<laughs>
สร้างภาพ
ย้ายก่อนก็ได้
ฮะ อ๋อไม่ติดตัวนี่เหรอ
ไม่รู้ลองดู
มา
เฮ้ยไปจอดนั่นก็ได้มั้งนนท์ แม่นะ จอดข้างหน้า ถอยไปก็ได้
จอดนู่น จอดพุ่น
FC ศักดิ์สุพรรณ 2022โอ้ โหไวมากเลยครับ โอ้ เสียงเขาเพราะดีนะนี่ เสียงเขาเพราะดีเหมือนกันนะครับ ถ้าออกจากอู่ ตัวนี้นี่เครื่องยนต์เขาจะ เก็บสีให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับเก็บสีให้ใหม่ทั้งหมดเลยพี่น้อง
กรรมนาเขายังไม่ทำให้
อ๋อตัวนี้ยังไม่ได้ทำกาวนาบอก
เพราะว่าลงเกี่ยวก่อน
อ๋อลงเกี่ยวดูก่อนใช่ไหมครับ
อันนี้เกินหมด
ฮีโน่
ไฟอ่ะ
GO8C J5
โอ้เจไฟจริงด้วย
ปั๊มใหญ่ใช่ไหม
ปั๊ม22เนี่ย23เลยเหรอ
โอ้ลืมบอก roller ครับ roller ล่าง2 4 6 8 10 11ตัว ล่าง11ตัวครับข้างบน2นะครับ
อันนี้พยาบ้าบอก เออ
โค90 มอเตอร์
690
โมโคกาซูคือเรากิน ใช่ว่าวะ
นี่ครับสเปค
690
ตัวนี้ก็จะเป็น อันนี้เพลาตะแกรงใช่ไหมเพลาโยกตะแกรงโยกครับ ฝาก ไปตู้ แต่โล่งผมว่าโล่งดีนะครับตัวนี้ ระบบเขาก็โล่งดีครับ การเก็บสีสันก็สวยงามครับพี่น้อง สำหรับรถ ราคาประมาณนี้ครับ ตัวนี้จบกันที่1,850,000นะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสายพานนะครับ เดี๋ยวพาชมระบบสายพาน โอ้สายพานนี้ถอนง่ายเนาะ ระบบนี้ถอนง่ายครับเปลี่ยนสายพานตู้ ง่ายดีด้วยนี่ สายพานตู้ก็อยู่5เส้นครับ
ท่านผู้ชม FC พี่น้องช่องยูทูบสุมิบุรีรัมย์ด้วยครับผม
นี่ครับตัวนี้ก็เป็นสายพานท้ายเครื่องครับ ท้ายเครื่องเขาจะแยกกันเลยนะครับตัวนี้ไปเพลาลอยปั่นปั๊มนะครับ ตัวนี้ใช้อยู่6เส้น สายพานฟันนะครับ
การช่างครับผม
แจ่มมากเลยครับ ตัวนี้ก็จะฝากไป เพลาตู้ เพลาขึ้นตู้นะครับ ก็จะใช้อยู่6เส้นเหมือนกันนะครับ
ของมี2,000นะ
J5 ตัว J5 นี่เขาจะมีปั๊มลม อย่างนี้ใช่ไหม
นะ
อันนี้เขาเรียกอันนี้คือปั๊มอะไรนะ
อันนี้ปั่น เดือดอะไรนะ
ไม่ใช่ปั๊มลมเหรอ
ไม่ปั๊มลมอยู่ข้างใน
อ๋อปั๊มลมอยู่ข้างใน
นะครับผมฝากกันไปด้วยครับ มีงาน
ตัวนี้มันคือปั่นอะไรนี่
มันปั่น ใบรถไอ้น้องโมปูนปั่น
หรออ๋อ อันนี้ผมก็ไม่ทราบเด้อพี่น้องเด้อ
โม โน
<laughs> ใครทราบก็คอมเมนต์มาได้ครับผม โอ้แต่สีเครื่องนี่เขาเก็บใหม่ให้หมดเลยเนาะ
เขาฟิตให้ไหม
ฟิตใหม่เก็บใหม่เก็บสีให้ใหม่ด้วยครับ
แล้วติดกาว
เลดทั้งคันครับพี่น้องเป็นเลด mirror นะ ใช่ไหมเขาเรียกว่าเลด
เลนมิลเลอร์
mirror ป่ะ ขึ้นไปดูตะแกรงหน่อยอึ๊บ
นับปรุง
โอ้ เอ้าเขามีสูตรเขาด้วยบ่นี่ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นตะแกรงนะครับ ประมาณนี้นะครับของศักดิ์สุพรรณ ด้านท้ายก็จะมีเป็นกระนุยไอ้ลิพกเอ้ยใช่ไหม <laughs> วระ นี่ครับด้านท้ายก็จะเป็น มีบันไดขึ้นนะครับ บันไดขึ้น ไปถอดกรองนะครับ หรือว่าขึ้นไป service อะไรต่างๆได้สบายครับตรงนี้ ปั๊มตัวเดินก็ใหญ่มากเนาะ23สเปคใหญ่ครับพี่น้องคันนี้สเปคใหญ่นะครับสเปคท็อปเลยเนาะ
ครับ
สเปคตัวท็อปเลยครับตัวนี้ วันนี้ก็ปีนี้เสียจาก็ได้ขึ้นคันใหม่ครับ <laughs> นะครับปีนี้ข้าวก็น่าจะ สมบูรณ์นะครับน้ำสมบูรณ์ดีนะครับตอนนี้ก็ท่วมไปบ้างพื้นที่แล้ว
สมบูรณ์
ตัวนี้
อันนี้ก็จะงานเชื่อมครับ
ไปต่อปลายนะครับ
สวยงามครับ ชุดคอนะครับ ชุดคอนี่ก็จะเป็นเลสเหมือนกันนะครับ โอ้เลสหรือเหล็กนี่เลสแล้วเนาะ เลสครับเลสด้าน ข้างบนก็จะเป็นเลสเงานะครับ ด้านข้างเป็นเลสด้านหนาครับ
200มีกี่เพลาเนี่ย
กระบอกยกคอก็จะเป็นกระบอกคู่ครับพี่น้องกระบอกคู่นะครับ
เพลาเนาะ 3 เพลา
ผมชอบระบบเนี่ยตรงเนี้ยมันโล่งดีครับ
มอเตอร์เป็นของ โอ90นะครับโอ90
เขาน่าจะนึกถึงการ service ด้วยครับ service ง่ายนะครับ
ตัวนี้ถือว่า
ดูจากสายตาแล้วถอดง่ายนะ
เล็กใหญ่นะ
ผมว่าถอดง่ายครับ
เล็กใหญ่
เขาเรียกว่าเพลาอะไรนะนี่มันไม่ได้ฝากไปเพราะนั้นเนาะมันเป็นเพลาลอยได้ไหมเขาเรียกว่าเพลาลอยไหม
การช่างนะครับผม
อร่อยไหน
ไอ้เพลาตู้อะเพลาตู้นะ
มาจากเครื่องนะ
เราใช้เครื่อง
ที่มันไม่มีด้านข้างเนาะ
ใช้มาใหญ่ทีเดียว
บางทีมันจะมีเพลาสุดลูกปืนมาฝั่งนี้เนาะตัวนั้นมันถอดยากเนาะ
มาใหญ่
นั่น
แต่ตัวนี้มันจะ
ชุดระบบ
นี่ครับมันไม่ติดนะครับ
ส่งกำลังนะครับผมแยกอิสระนะครับ
มันถอดง่าย
ใช้
อ่ะเดี๋ยวพาไปชมข้างบนหน่อยไป
แบตเตอรี่ ตัวนี้น่าจะกี่นิ้วนี่
ไปชมด้านบนพี่น้อง
อ๋อตัวนี้มีตัวปั่นไปชาร์จมา
ว้า
วิ่งได้รถมา
ท่อปล่อยข้าวเขาก็ ใหญ่อยู่เนาะ น่าจะปล่อยไวอยู่ครับแบบนี้ วิสัยทัศน์การมองนะครับวิสัยทัศน์การมองการขับก็ นี่ มองง่ายครับมองง่าย นะครับ ชุดคอกับตัวรถก็ น่าจะตรงกลางพอดีเนาะ น่าจะ
ที่ไหน
กลางพอดีเลยเนาะ
ไม่ร่องกล่อง
ใช่ไหม
อืม
เป็นคันแรกมั้ง
นะครับ เขาสั่งนานยังครับคันนี้เสียจ๋า
ตั้งแต่เกี่ยวข้าวเสร็จ
อ๋อเกี่ยวข้าวเสร็จไปสั่งเลยบอก
ครับ
เกี่ยวข้าวเสร็จสั่งเลยครับคันนี้ เท่าแกไม่อยู่นะวันนี้
ไม่อยู่
เท่าแกทำงานครับ โอ้2 ตัน 5บอก
2 ตัน 5
ดูมันใหญ่แท้ เนาะ เหมือนใหญ่นะครับ2 ตัน 5แต่ถ้าอัดจริงๆก็2 ตัน 7นั่นแล้ว
นั่นแหละ
<laughs> 2 7 2 8นั่นแหละ โอ้ฝั่งนี้ก็จะมี ที่ให้ยืนครับ พนักงานโกยข้าว สวยครับสวยพี่น้องสวยราคานี้นะครับราคาไม่ถึง2 ล้านครับ ปีนี้เขา หรือว่ามันอยู่ที่สเปคด้วยไหมครับเสียจาว่า ตัวนี้เราสั่งเป็นสเปคใหญ่ใช่ไหมครับ
ครับ
สเปคใหญ่ก็เลยจะเป็น1.85 ล้าน
ใช่ครับแล้วปีนี้ขึ้นแล้ว
อ๋อปีนี้ขึ้น
เป็น1.95 ล้าน
1.95 ล้าน
ครับขึ้นมาอีก100,000
โอ้โหเหล็กแพงเนาะ
เหล็กไทย
ของขึ้นครับเหล็กแพง บริษัทก็ต้องขึ้นตาม นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยว ให้เสียจาเสียแจ็ค กวีให้ดูสักรอบครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยมา ให้ทีมงาน ลองเดินนะครับแล้วก็ลองเลี้ยวลองหมุนให้ดูนะครับสักครู่ครับผม โอ้เดี๋ยว อ๋ออันนี้ก็เป็นอันนี้ช็อปอะไรครับเสียจานี่
ชอบคันครับชอบคัน
หมุนปาก
ช็อปปันปากอ๋อตัวสั่งปากทำงานใช่ไหม
เห็นว่า
อ๋อตัวนี้ไม่ใช่ระบบคันโยกแล้วใช่ไหม
อันนี้คันโยก
มีมิวสิก
อ๋อตัวนี้ยกคอ
มันสองระบบโยกได้ด้วย
อ๋อเหรอ
ดิวมิวสิกช็อปลมแม่
ช็อปลม
ช็อปลมตัวนี้สับแค่ปากเกี่ยวใช่ไหม
แจ ม
สับแค่ปาก
แค่ปากอย่างเดียวเหรอ อ๋อ
เพราะว่า
ตัวนี้ต้องสั่งเพิ่มไหมครับหรือว่าอยู่ในราคานี้เลย
ในค่านี้เลย
อ๋อในราคานี้เลย
ปากมันจะง่ายเวลา
แจ๋ว
ปากเกี่ยวนี่มันก็จะ
นี่ครับชุดด้านข้างนะพี่น้อง
ใช้งาน
มองง่ายครับโล่งตรงนี้โล่งมากเลย อ๋อถ้าเราไม่ใช้ช็อปก็ได้ใช่ไหมครับ
เกลียวตัวนี้เป็นใบ
มันสองระบบ
ถ้าเราไม่ใช้ช็อปก็นี่ใช่ไหมครับ
เกลียว เป็นใบเกลียวดำแล้วนะครับ
ยกตัวนี้นะครับ นี่ครับ
ไม่มีอุดโหลแล้วรุ่นนี้
สองระบบนะครับถ้าช็อปมีปัญหาก็สามารถใช้เมนนวลหรือว่าระบบมือได้
อันนี้ใส่เองหรือว่าเขาทำมาให้เนี่ย เขาทำมาให้เลย
อ๋อท่อนี้ก็ใส่มาให้เลยนะ
ก็ PVC ตัวนี้ใส่มาให้ครับ
ยะ โอ้แจ๋วครับ
ปกติเนี่ยซื้อมาเนี่ยต้องมาใส่เองนะโอ้เฮียในใจดี
ไปข้างในนู่น
อ่ะ สเปครวมคันนี้ก็ ตัวเดิน200นะครับ โซ่โรลเลอร์แมงป่องนะครับโซ่48ข้อเครื่องยนต์ J5 หรือว่า JO8C Hino นะครับ ตู้ 6.4 ฟุต แล้วก็ปากก็3เมตรนะครับอุ้มขนาด 2.5 ตันนะพี่น้อง ไนกิน23ครับ มอเตอร์โค90นะครับ โอ้ วิ่งไวเลยวะ ตัวนี้ยังไม่ได้แต่งกวนาครับ แจ๋วแจ๋ว แจ่มเลยครับ เสียงก็หวานด้วยพี่น้อง อ๋อตัวนี้ขึ้นตู้แล้วใช่ไหม ตัวนี้ขึ้นตู้แล้วครับ ระบบตู้นวดนะครับ อ๋อยังไม่ได้ใส่สายพานบ่ อ๋อ โอ้เงียบดีเนาะ ยังไม่ได้ใส่สายพาน
อ๋อยังไม่ใส่ลูกเตะ
ยังไม่ได้ยกใส่ลูกเตะครับ เออกลิ่นสียังอยู่เลยนะ เงียบเลยนะเงียบเลย รุยเอ๊ะ เร็ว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 มากเลยครับ โอ้โห เนาะ สวยงามครับพี่น้อง แจมครับแจม้
โอ พี่น้องเอ้ย
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
แรงดีเลยไม่มีตกครับผมเมื่อกี้ก็
สักคันไหมครับเสี่ยนุ้ย
ฮะ
สักคันไหมครับ
ได้มากเลย
ปีนี้1.95 ล้านแล้วนั่นเนี่ย
นี่นะ
<laughs> ใช่ไหมนี่
เพิ่มขึ้น1.95 ล้านเลย
เพราะว่าคันนี้เขาไปจองตั้งแต่เกี่ยวปีที่แล้วใช่ไหมครับ
โอ้จองไว้
ไปสั่งซื้อตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ แต่ตั้งแต่ปีใหม่มาได้ข่าวว่าเขาขึ้นแล้วใช่ไหม
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วเพราะว่าขึ้นตามราคาเหล็ก
ราคาขึ้นครับเพราะว่า เหล็กแพง น้ำมันแพงทุกอย่างก็
แพงน้ำมันแพงอะไรก็แพงแล้วค่าเกี่ยวล่ะ
ต้องขึ้นนะครับ
ฮะ
ไม่รู้
ค่าเกี่ยวเหมือนเดิม <laughs> ค่าเกี่ยวเท่าเดิมครับ
ค่าเกี่ยวเท่าเดิม โอ้
อ่ะก็ประมาณนี้ครับฝากไว้ด้วยครับทีมงานชอทวีพาณิชย์
ที่โชค
โอ้ชอทวีโชคพาณิชย์
มีโชคพาณิชย์
นะครับหรือว่าทีมงาน
เอา
เสียจ้า กับเสียแจ็คนะครับโอ้เสียแจ็คโอ้เสียแจ็คเสียจ้า
เล็กจ้าบ่ฮะเล็กจ้า
อู้เวงหมดเลย
แล้วใครเป็นคนขับปีนี้คันนี้
ทั้งสองนี่แหละครับ
สองคน
ครับ
แล้วถ้าคันสักยังอยู่ก็ต้องขับสองคันอ๋อ
ก็อยู่สองคนนี่แหละ
<laughs> อ่ะ ประมาณนี้ครับพี่น้องสำหรับคันนี้ครับผม
อดีตมือหนึ่งของสุปกรณ์นะผมมาขับศักดิ์สุพรรณนะครับ
ประจำกา รอยู่ที่ บ้านปรือนะครับตำบลบ้านปรืออำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ดูที่ว่า อดีตมือหนึ่งสุปกรณ์นี่ไปเล่นศักดิ์สุพรรณ
น่าจะเป็นคันแรกของ
แรงขนาดไหนครับ
กระสังเลยใช่ไหม คันแรกของกระสังครับในปี 2022 นะครับพี่น้องตัวนี้เป็นปีล่าสุดณตอนนี้นะครับ
โอเคเอา
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับผม
ท้ายแล้วก็ ขอบคุณ FC
เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมครับกดแลกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับผมมงคลสาวดัมซิ่งไทยแลนด์นะครับเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับเสีย พี่เจ้าสวัสดีครับผม